อะไรครับ หรือว่าเป็นวิญญาณผีเร่ร่อนครับ อย่า เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ จริงๆ ครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไอ้ยะ หรือว่าเป็นวิญญาณจะมาเข้าสิงลุงรวยครับ
ทำไมอยากให้ลูกทุกคน แต่ลูกสู้เขาไม่ได้
บ่ถูกก็พอแล้ว
เสียใจมาก พ่อให้ลูกไม่ได้ ไม่เห็นอะไร
เอาสิ คันเกิดว่ายายพอแนมบ่เห็นนะครับเนาะ เอาในธูปนะยายพอเนาะ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
นั่นแหละมันจะอยู่ในนั้นแหละ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ โค้งสุดท้ายนะครับเนาะ นี่ผมก็ได้เข้ามาที่บ้านของลุงรวยคนฝันแม่นครับ ซึ่งมื้อนี้ครับก็ได้มี FC จากอุบลราชธานีนะครับเนาะ อำเภอวารินชำราบครับ ก็ได้นำชุด ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุง หรือว่าเป็นอาหารน้องแมวน้องหมานะครับเนาะ แม่น ขอขอบคุณนะครับเนาะ สำหรับคุณพิมพรครับ
ขอบคุณ FC หลายๆ เด้อ ที่มีน้ำใจฝากมาให้ยายสวย
คุณ
ให้งวดสิมานี่ให้รวยๆ ปังๆ เด้อ สาธุ เดี๋ยวก่อน
FC เขาฝากมาให้ทางข้างนี่
ก็ผืนหนึ่งได้ผืนหนึ่ง
ในเพิ่นมีกบกแกกนำบ่ซุมื้อ
บ่ ก็แต่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ลาวบ่มีเลย
โอ้ บ่มีเลยบ่
บ่
ได้นั่งสมาธิได้เห็น
เห็นอยู่
แปลกๆ แม่นบ่
เห็น นั่งสมาธิ อธิษฐานว่า
ครับ
ถ้าพอคุณพ่อ พ่อศรี พ่อบุญศรีได้รับอานิสงส์ที่ส่งไปให้ ขอให้คุณพ่อแสดงอิทธิฤทธิ์เปล่งแสงให้เบิ่งแหน่ ที่เฮาอธิษฐานไว้ ฮุ่งเลย
โอ้ ฮุ่งเลย
สีทองฮุ่งกว้างออกแฮง กว้างออก กว้างออก ฮุ่งจ้าเลย
ออกเป็นจังซี่ สีทอง ถ้าเป็นจังซี่แสดงว่าเพิ่นต้อง คิดว่าเพิ่นต้องให้โชคเด้ แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั้นก็บ่ฮู้ เพราะว่า
คือกัน
มันเป็นทั้งโค้งแรก โค้งที่สอง นี่โค้งสุดท้าย ท่านผู้ชมก็อยากให้ลุงรวยล่ะ ลองไปนั่งสมาธิโค้งสุดท้าย
ก็บ่เป็นหยัง
คุยกับ ก็สื่อสารกับเพิ่นเบิ่ง
หาเพิ่นสิให้ FC
ไปพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง
เออ พิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นสิให้ FC หาได้ร่ำรวยนำกัน
แต่ว่าบ่ฝันแม่นบ่ช่วงนี้ งวดนี้บ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่ฝัน เพราะว่าเที่ยวที่แล้วนี่ฝันเนาะ ฝันว่าเพิ่นมาหา แล้วก็ฝากซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่
แม่น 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 เพิ่นมาหาก็ฝากเพิ่นซื้อลอตเตอรี่
ต้องรอโค้งสุดท้ายครับลุงรวยนะครับเนาะ ให้เพิ่นไปจัดการที่พิธีครับ
ครับ แม่น
แต่ก็สิได้นำตัวเลข จากวิญญาณของ แล้วชื่อพ่อใหญ่หยังเกาะ
พ่อใหญ่บุญศรี
พ่อใหญ่บุญศรีเนาะ
แสงเจริญ
มื้อนี้ลุงรวยสิสื่อสาร
ก็ขึ้น
โค้งสุดท้ายตัวใดกับวิญญาณ
ไปเอาธูปพอดี
ครับ อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมติดตามลงมาก่อน
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เนาะครับเนาะ ลุงรวยครับ เพิ่นกะได้เข้าไปที่บ้านร้างหลังนั้นเนาะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมกะบ่ทันเข้าไปครับ เพราะว่าถ้าเข้าไปถ่ายตรงๆครับ วิญญาณเพิ่นกะสิตื่นเนาะครับเนาะ แล้วก็ย้านเพิ่นบ่บอกโชคบอกลาภครับ เดี๋ยวผมสิให้ชาวบ้านแล้วก็พ่อใหญ่สัปเหร่อเนาะครับเนาะ ไปจอบอยู่หั่นนะครับ ไปสังเกตการณ์ครับ ไปสังเกตการณ์ ถ้าหากว่าเข้าตอนใดก็ส่งไม้ส่งมือมาเด้อสัปเหร่อเด้อ ไปสังเกตการณ์เบิ่ง ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มไปสังเกตการณ์นะครับ ว่าวิญญาณเร่ร่อนเพิ่นสิให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับ จังใดก็โค้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับ ขอสามตัวตรงๆเด้อ เป็นยังไง ฮะ อย่าเว้าแฮง อย่าเว้าแฮง วิญญาณสิตื่น ฮะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
อ๋อ วิญญาณเพิ่นสิตื่น บ่ ลองไปจอบหม่องหั้นนะ ไปจอบเบิ่งเบิ่ง
พ่อโปรดท้ายลูกแม่บัดนี้
เป็นจังได๋สัปเหร่อ ใกล้แล้วบ่
แน่นอนโลด บ่แม่นว่า ว่าสิให้ตัวใด สิให้ตัวเก่า ให้ตัวใหม่ มันสิคลาดเคลื่อนไปจังได๋ บัดนี้พ่อพิจารณาเด้อ พ่อเด้อ บัดนี้ เดี๋ยวถ้าขอพ่อแล้ว บัดนี้มันมารบมากวน บ่ได้มาลบหลู่ บ่ได้มากวนพ่อดอก เพื่อความมั่นใจของลูก เพื่อความมั่นใจ เพื่อความแน่นอน เพราะว่ามื้ออื่นเด้พ่อ มื้ออื่นเด้ หวยสิออก หวยสิออกมื้ออื่นเด้พ่อเอ้ย พ่อลูกจะมาขอนำพ่อโค้งสุดท้าย พ่อนั่งสมาธิเพ่งเล็งไปได้ตัวใดก็ให้พ่อหยิบให้ลูกเด้อบัดนี้เด้อ หยิบออกให้ลูกเด้อบัดนี้เด้อ เพ่งเล็งได้ตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะ
รอแค่เพียงว่าวิญญาณจะมาเข้าลุงรวยเมื่อไหร่ครับ โปรดรอสักครู่นะครับเนาะ ซึ่งชาวบ้านก็มีความเชื่อครับว่าถ้าไปนั่งกันตรงนั้นครับ จะเป็นการรบกวนวิญญาณ เลขก็สิบ่เข้านะครับเนาะ เป็นความเชื่อของชาวบ้านครับท่านผู้ชมครับ ครับ เดี๋ยวผมถอยออกมาก่อนนะครับเนาะ เพิ่นอาจสิเห็นผมถ่ายทำก็ได้ อาจสิบ่เข้าครับ ถอยออกมาก่อน เพื่อสิให้ยาพ่อสัปเหร่อส่งสัญญาณเนาะครับเนาะ ส่งสัญญาณ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็กำลังใจจดใจจ่อครับท่านผู้ชมครับ เสียงหยังก๊อกๆ แก๊กๆ มาเนี่ย ครับ ท่านผู้ชมครับ รอสักครู่นะครับเนาะ ยังไม่เข้าครับ ยังไม่เข้า ผมเห็นครับ นกมาอยู่ตรงบ้านหลังเก่าครับ เอ๊ะ นกอะไรครับ หรือว่าเป็นวิญญาณผีเร่ร่อนครับ อย่า เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ จริงๆ ครับท่านผู้ชม ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอ้ย หรือว่าเป็นวิญญาณจะมาเข้าสิงลุงรวยครับ เอ้ย เห็นไหมครับ นก อุ้ย ไอ้ยะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เข้าจนได้ครับท่านผู้ชมครับ เข้าจนได้ เดี๋ยว ใส่ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว ชาวบ้านก็รู้แล้วว่าเข้าตอนนี้ครับ ที่ชาวบ้านบ่มานั่งนำครับ ก็เพราะว่าย้านวิญญาณเพิ่นตื่นเนาะครับเนาะ กลัววิญญาณเพิ่นตื่น ซึ่งสัปเหร่อก็ส่งซิกมาเข้าแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมครับ
กำลังพิจารณาดู มันจะมีอะไร
เน้นๆ ออกมาตรง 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 ไม่ต้องเข้า ออกมาตรง เข้าแล้ว เข้าแล้ว ไป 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 เข้าแล้ว ไป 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 อุ้ย ครับท่านผู้ชมครับ เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
พ่อเกรงใจเขาลูกหลานอยู่แล้ว
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ เด้อ สาธุ
นะครับ ท่านผู้ชมครับ เข้าแล้วครับ ถามเบิ่ง
กลัวพ่อจะมาได้ นานไหม
นาน
พ่อก็ไปทำธุระพ่อเหมือนกัน
พ่อก็มีธุระคือกัน
โอ้ย สะพอเข้าสาเนาะ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ
มีอะไรมั้ง
อยาก
มีอะไรบ้างไหมล่ะ
ก็อยากขอโชคขอลาภใหม่ ย่านงวดก่อนย่านมันบ่คัก เพราะว่าลูกก็ทุนน้อยแม่นแม่พ่อ
เอาโค้งสุดท้ายเหรอ
โค้งสุดท้าย เอฟซีเพิ่นขอมา
อันนี้พ่อจะดูให้ พ่อจะดูให้ มันมีไหม เอ๊ะ ทำไมมันมองไม่เห็นอะไรเลยนี่ หึ ไหน ลองดูหน่อยอีกทีสิ มีอะไรไหม
รอบตรงๆ เด้อ สามตัว สองตัวครับ
ทำไมมันดูยากจัง มันดูยากจังเลยนะ
ผมเบิ่งยากหลายก็ให้พ่อหยิบธูปให้แน่
เขาเก่งกว่าเรานั่น
แม่น เขาเก่งกว่า บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวลูกสิอุทิศบุญกุศลให้แล้ว บ่เป็นหยัง
สู้เขาไม่ได้
สู้เขาบ่ได้ก็ถอย ถอย ถอย
ทำไม อยากให้ลูกทุกคน แต่ลูกสู้เขาไม่ได้
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอกแม่พ่อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่ได้ก็เอาในถูกว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าคนเพิ่นแข็งกว่าแต่เฮา บ่เป็นหยัง
โอ้ มองไม่เห็นอะไรเลย
บ่เป็นหยังดอก
ให้เฮาสร้างไปให้เพิ่น
พ่อจะให้แต่พ่อ
เออ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ถึงก็เอาในธูปอัน เห็นบ่เห็นได้บ่ได้ ลูกก็สิสร้างให้อยู่แล้ว ปราสาท จั่งใดก็สร้างให้อยู่แล้ว
เอางวดหน้าเลยเนาะ
บ่เป็นหยัง
เอางวดหน้าสร้างให้เลย งวดหน้าผมสร้างให้เลยครับ ผมจะมาสร้างนี่แหละ
เอาแล้วออกนะ
ช่างร้อนละ
เดี๋ยว
จะมาสร้างให้
พ่อให้ไปแล้วนะ อยู่ในธูปนั่นแหละ
เป็นไงเนาะ พ่อเนาะ
อะไรเลย
โอ้ ครับ ท่านผู้ชมครับ ผมสังเกตนะครับเนาะ แสดงว่าย่าพอเพิ่นหยิบธูปมาแล้วครับ เห็นบ่ นั่นน่ะคือธูป แสดงว่าย่าพอ ธูปดอกนี้บ่ครับย่าพอ ธูปดอกนี้บ่ครับย่าพอ
ปักไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ท่านผู้ชมครับ
ให้แล้ว ให้แล้ว
ธูปดอกนี้ให้แล้วเนาะ
ปัก ปักงามเลยบ่
โค้งสุดท้ายจริง
มันเป็นอย่างนี้วะ
แต่ว่าที่มองเห็นไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรเลย
แต่ว่าเห็น
เขาเก่งกว่าเรา
แต่เราเห็น
แม่
แต่ในธูปนี้ก็ ครับ คือมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
เราสู้เขาไม่ได้หรอก
แสดงว่าต้องอยู่ในธูปเนาะ ต้องอยู่ในธูปครับ
เดี๋ยวก็บ่เป็นหยังดอก ลูกสิอุทิศบุญกุศลให้หลายๆ ให้มีพลัง ให้มี
ย่าพอสิให้จุดเลยบ่ครับ ย่าพอให้จุดเลยบ่ย่าพอ
จุดเลย
จุดเลยเนาะ
ขอให้พ่อมีพลังกว่านี้ก่อนนะ
นะครับเนาะ
เดี๋ยว
นะลูกนะ
จุดเลยนะครับเนาะ
ขอให้พ่อมีพลังกว่านี้ก่อน
เอาจังซี่ย่าพอ
สู้เขาไม่ได้
จังไดจังไดก็ขอให้ออกในธูปเลยย่าพอเด้อ โค้งสุดท้ายแล้ว
เออนะ
ขอให้ออกในธูป
พ่อจะให้ลูกแล้ว
ครับ ขอสามตัวตรงในธูปเลยย่าพอเด้อ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ จุดต้นหน้าย่าพอเลยครับ เอาละ ถ้าหากว่าเข้าสามตัวย่าพอเอ้ย เข้าบ่เข้าก็ซ่าง ศาลปราสาทราชวังตอนนี้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
จัดสถานที่ให้เรียบร้อยแล้ว
พ่อดีใจแล้ว
ครับ
พ่อดีใจกับลูกๆ ทุกคน
สาธุ สาธุ
พ่อเสียใจ พ่อมองไม่เห็นอะไรเลย
มองไม่เห็นแต่ว่าอยู่ในธูปเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
บ่ต้องเสียใจดอก บ่เห็นก็บ่เป็นหยัง
บ่เห็นก็บ่
เอาแค่ได้นี่ล่ะ
เอาแค่ธูปก็พอแล้ว
เสียใจมาก พ่อให้ลูกไม่ได้ ไม่เห็นอะไร
เอาสิ คันเกิดว่าย่าพอแนมบ่เห็นนะครับเนาะ เอาในธูปแล้วย่าพอเนาะ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ
นั่นแหละมันจะอยู่ในนั่นแหละ
อยู่ในนี่เนาะ สาธุ โค้งสุดท้ายแล้วครับ พรุ่งนี้รวยครับ งวดประจำวันที่ 16 เดือนสิงหาปี 68 แล้วเนาะ ขอให้รวยคือผู้ใหญ่รวยเด้อ สาธุ สาธุ
ออกจากร่าง
เอาละย่าพอบัดนี้ ถ้าหากว่าย่าพอมองบ่เห็นก็ขอให้ออกในธูปเลยย่าพอเด้อ ขอให้ออกในธูปสามตัว
ขอให้โชคดีทุกคน
สาธุ เอาคันย่าพอตอนนี้ลุงรวยรู้สึกว่าสิเมื่อยแล้วก็ขออัญเชิญวิญญาณของย่าพอออกจากร่างลุงรวยเด้อย่าพอเด้อ สัพพะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสัพพะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมสัพพะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นานแล้ว
คเตสิคเตสิกิงกรณะคเตสิคเตสิกิงกรณะคเตสิคเตสิหังชนิชนิคเตสิคเตสิกิงกรณะคเตสิหังชนิชนิคเตสิคเตสิกิงกรณะคเตสิคเตสิหังชนิชนิ สาธุ สาธุ เอาละครับท่านผู้ชม เป็นจังได๋แน่ลุงรวย คือสิบ่รู้สึกตัวอิหยังเลย
หนังมากแม่
เพราะว่าผมมาจอบอยู่นี่ก็โดนพอสมควรเด้ อุ้ย จอบโดนแฮง
กระตา
รู้สึกว่ามื้อนี้เข้ายากเด้
บ่นี่
เข้ายากอีหลี เพิ่นมาประทับร่าง ยากแฮง เอาน้ำมา สับปะเลอ เอาน้ำมา เร็วๆๆ
ไปทำธุระ แต่ว่า
บ่ โอ้ เราไปธุระ ก็เลยเข้า
มีธุระ
ก็เลยเข้าซ้า
เรามาช้าบ่
ช้า
ช้า
มาช้า
มาช้าครับ
นั่งโดนบ่
บ่คือ
มาช้า แต่ว่าเพิ่นบ่สามารถที่มองเห็นด้วยตาเปล่าได้ช่วงนี้
ทางพุ้นเขาแข็งกว่า
เขาแข็งกว่า แต่ว่าก็ยังมีธูปที่เพิ่นให้อยู่ในธูปเนาะ เพิ่นให้อยู่ในธูปนี่
เขาว่าสิอุทิศบุญกุศลให้คนหลายๆ ให้คนมีพลังหลายๆ
คันอันนี้ ดีบ่ดีคัน งวด บ่แม่นงวดนี้เด้ งวดต่อไปเฮาสิมาอันนี้ มาเฮ็ดอันนี้ให้
บ่ มื้อนี้มันก็เป็นวันบ่แข็งนะ เราบ่มี
พลังจิตเราบ่มีเลย
บ่
โค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายในการ
โอ้ย ผมที่จอบ
อัญเชิญวิญญาณของ
บอกมองนั่นเป็นว่า
ผีย่าพอนะครับเนาะ ที่มาอาศัยส่วนบุญอยู่ที่บ้านหลังเก่าลุงรวยครับ ซึ่งมื้อนี้ครับ เพิ่นก็ให้โค้งสุดท้ายเป็น
เพิ่นว่าจังได๋
เลขในธูปเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็น เพิ่นก็เหลือใจ เพิ่นก็ให้ อยากให้ลูกเบิดทุกคน อยากให้ อยากให้แฮง แต่ว่าก็เดี๋ยวบ่เห็น
แต่ว่า
แสดงว่า
ให้ธูปเพิ่นว่า
เราสู้เขาบ่ได้ติ
สู้เขาบ่ได้ แล้วว่า
เขาแข็งแฮงกว่าเพิ่นว่า
แข็งแฮง
มันบ่แข็งจังได๋ เจ้าที่อยู่กองสลากก็สิแข็งตัวเขา ของเขา
ผมอยู่พี้ผมบ่ฮู้ ต้องผมคือกันเด้
เขาก็มีอันนั้น เขาก็มีศาลเจ้า เจ้าที่คือกัน
ต้องผมคือกันเด้
เพราะว่าบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวสิอุทิศบุญกุศลให้หลาย
ๆ ปรากฏครับ เลขธูปครับ ตัวแรกโผล่
เราบ่มีพลังจิตสิสู้เขาได้
มื้อนี้ก็บ่แข็ง
รู้สึกตัวแรก
ตัวหยังล่ะท่าน
เป็นเลข 0 ไหม เลข 0 ขาดครึ่งหรือเปล่าครับท่านผู้ชมครับ นี่กล้องมาดูสิ กล้องมาเบิ่ง เอาละครับ โค้งสุดท้ายอีหลีครับท่านผู้ชมครับ
เลข 8
ตัวเลขตัวแรกครับ ตัวแรก
เป็นเลข 0 หรือเลข 8 มันคือ
ตัวใหญ่ๆเนี่ยน่าจะเป็นเลข 0 นะครับ ถ้าตัวแรกไม่ชัดก็ต้องรอตัวที่สอง ตัวที่สาม หรือเพิ่นอาจจะให้สองตัวก็ได้ ต้องรอลุ้นต่อไปครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายนี่
ดีเบิ่ง
ผมว่าวิญญาณมันต้องให้แน่นอนครับ เอาเบิ่งบาด
เพิ่นสิให้อยู่ดอก
เอาละ อาจจะให้สองตัวครับ เพราะว่าตัวแรกนี่ยังไม่ชัดเจนครับ
เพราะว่า
บ่ชัดเจนตัวแรก อาจสิ
เขาสู้เขาบ่ได้
เหลือแค่ตัวที่สองและที่สามครับ เอาละ จังได๋ก็โค้งสุดท้ายมื้ออื่นตรงๆเด้อ สาธุ
เป็นหยัง
ว่าสิตรงจิตตรงใจกับ
บ่ชัด เราก็ว่าเราเหลียวเลข มันก็สิบ่ชัด
ตรงจิตตรงใจกับเลขคุณยายติ๋งบ่ครับ คุณยายติ๋งมักตัวใดงวดนี้
มัก 15
อ๋อ มัก 15 เอ้ย 15 กะเพิ่นให้ไปแล้วเนาะ ให้ไปแล้ว รอแค่โค้งสุดท้ายว่าสิตัวเดียวกันบ่
มันนี่วันธรรมดาสิบ่ต้องเฮ็ด เพราะว่าพลังจิตเพิ่นอ่อนแอ
พลังจิตบ่แข็งแกร่ง
โอ้ย ใบลอตเตอรี่แล้ว ใช่ จานชิน
โอ้
โอ้ ซื้อมาตัวไหน
ซื้อไว้ที่นี่
เบิ่ง
ครับ โอ้ อันนี้แสดงว่าที่เพิ่นมาเข้าโค้งที่สอง เพิ่นมาบอก 768 เนาะ โค้งนั้น
ไปหาบ่ได้ ได้ตัวนี้
ได้ 68 แล้วเพิ่นบอกตัวนี้บ่ 68 กับ 30 นี่แม่คือชัดแท้
เลขหกตัวตัวไหน
30
รู้สึกว่าจะเป็น 275 668 นะ แต่ว่า 30 นี่งามเด้อ
30 อยู่ไส
ดำขมึมอยู่นี่ ชุดที่ 30
ในลอตเตอรี่
ชุดที่ 30
ชุดที่
30 นะ เอาละครับ ทั้ง 68 ทั้ง 30 นะครับ 30 อยู่ข้างล่างนะครับเนาะ เห็นไหมครับ 30 อยู่ด้านล่าง 68 อยู่ด้านบนครับ
แม่น
เอามาลุ้นธูปของย่าพอนะครับเนาะ ย่าพอบุญศรี เพิ่นว่าแสงเจริญว่าซั่นเถาะ เป็นวิญญาณเร่ร่อนมาจาก
แสงเจริญ
เมืองไกลครับ มาจากภาคกลางพุ้น ภาคกลางก็สิเป็นอยุธยา สิงห์บุรีเนาะครับเนาะ อ่างทองแถวพุ้นน่ะ ภาคกลางคือไทยแท้ล่ะ มื้อนี้ธูปบ่ชัดครับ
บ่ชัดเลยนะ
ไม่เห็นเลยครับ
บ่เห็น
เป็น 9 แล้วก็ว่างเปล่า หรือว่าเป็น 0 ว่างเปล่า เอ้า ให้โผล่ให้เห็นให้ชัดเด้อ คันสิให้นะ
ศูนย์ตัวเดียว
เอาละครับ หรือว่าเพิ่นอาจสิให้แต่โค้งแรกกับโค้งที่สองเนาะ อ่ะ ค่อยมาเบิ่งกันนะครับ บ่ชัดเจน ป๊าด แสดงว่าโค้งสุดท้ายนี่
ตัวเก่า คันบ่มีก็คือให้ตัวเก่า
อาจสิเป็นปริศนา
ธูปปกติมันมีเลขเลยนะ
แน่น สิมีเลขสามตัว แต่ตัวนี้ก็สามตัวอยู่ แต่ว่าไม่ชัด หางขาดเคิ่งเนี่ย หัวขาดเคิ่งเนี่ย ครับ ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ ไม่ชัดครับ
ต่อเอาดิ
ขาดเลยครับ ผมคิดว่า ถ้าผมพิจารณาดีน่าจะเป็น 0 ข้างบนนะ
เลขล่างย่านเป็น 6 หรือ
เลขล่างนี่ก็
บ่ 1 กับ 6 แล้วนั่น หางขึ้นมาแล้ว
ยังปริศนาอยู่ครับท่านผู้ชมครับ
ถ้ามีหัวก็คือ 6 นะ
หรือว่าข้างเทิงนี่ เลขตัวแรกหัวใหญ่ๆเป็น 9 บ่
อาจารย์สิน
บ่มีหาง
หรือว่าตัวที่สองนี่เป็นอีหยังเนาะบาดนี้ เป็นจั่งใดเนาะ วิญญาณพ่อใหญ่บุญศรี ให้ตัวเดียวก็ชัดๆเด้อพ่อใหญ่เด้อ แต่ว่าก่อนวิญญาณสิเข้านี่สิมีนกตัวหนึ่งเด้ มาจับนี่บินออกไปเลย
ตัวใหญ่บ่
โอ้ ใหญ่ มีนกตัวหนึ่งจับอยู่หน้าต่าง มาจับอยู่พี้ จับอยู่พี้ ยังแวบลงมาพี้ก็หายไปเลย คุณไป มีนกตัวหนึ่ง แต่ถ่ายเห็น ถ่ายอยู่ในคลิป เป็นนก เป็นวิญญาณเพิ่นบ่
วิญญาณเพิ่นติ เสียงในนก
เอ้า บ่ชัดเจน
บ่ชัดเลย
00 เอา เหลือตัวสุดท้ายแล้วบาดนี้ แปลกครับ
เนาะ
ครับ แปลกแฮง
แปลก บ่ชัดเลย เพิ่นให้แล้ว เป็นเลขหยัง
เพิ่นให้แล้ว มันก็เลยบ่ได้ให้อีก
นี่ให้เพิ่นให้แล้วก็แล้ว เพิ่นบ่ให้อีกบ่
ช่วงนี้เราเห็น เราบ่เห็นอีหยัง
ช่วงนี้สิมีศูนย์บ่ อาจารย์ ช่วงนี้สิมีศูนย์บ่
เป็นลักษณะนี้ก็ศูนย์เท่านั้นแหละ สิศูนย์หยัง
บ่มี
เหลือแค่ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะ
มีศูนย์อยู่
ศูนย์คักๆ
ว่าล่ะ
เพราะว่าตัวแรกนี่ก็ศูนย์ ตัวที่สองนี่มีขีดนิดๆ แต่ว่าก็เป็นศูนย์อะ เป็นแบบ เหลือแค่ตัวสุดท้ายอะสิเป็นศูนย์อีหยัง เพราะเพิ่นให้โค้งแรกมันสิเป็น 5215 โค้งที่สองนี่เพิ่นให้ก็ 68
นั่นเด้
768 โค้งสุดท้ายนี่บ่เห็น เหลือแค่ตัวสุดท้าย เอ้า เห็นตัวเดียวก็ยังดีเนาะ เห็นตัวเดียวก็ยังดี
เลขมันคือขาดๆ หายๆ เนาะ
เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายจริงๆ ครับ ป๊าด เพิ่นว่าสู้เขาบ่ได้ แต่เพิ่นให้แต่โค้งแรกเพิ่นบ่ ตัวสุดท้าย เอาละครับ เอาละครับ ตัวสุดท้ายครับ ขอชัดๆ สักตัวเด้อ อย่าพอเด้อ
ให้ชัดๆ หน่อย
เอา โหละว่าเป็นศูนย์นั่นล่ะ ศูนย์อีหยังล่ะเท่านั้นล่ะ ตัวสุดท้ายเท่านั้นล่ะ
เลยบัดนี้ เอา
อะ
เร็วแฮง เอา
04 หรือ 03 06 ก็ว่ากันไปละครับ
เอา
เอาละ แค่ตัวสุดท้าย
ประมาณ 3 มิล
ถ้าตัวสุดท้ายไม่ชัดก็แสดงว่า คงเป็นโค้งแรกและโค้งที่สองแล้วเนาะ
อาจารย์ชื่นตัวไหน
คือบ่เห็นนี่
บ่มีเลยแม่
เห็นบ่
เลขขาดหายเนาะ
เห็นบ่อาจารย์ อาจารย์ชื่น เห็นบ่
บ่มีเลย
ฮะ
บ่มี
บ่มี
โอ้ แต่ว่าตัวแรกเป็นศูนย์ ต้องรออีก ให้มันใหม่สุดก่อน
บ่มันศูนย์บ่ตัวสาม
ยังอยู่ไกลแล้ว ไกลแล้ว ไกลแล้ว หรือว่าเป็นสี่บ่ งองๆ แง่ๆ เนี่ย เอ้า
เลขมัน
สิเป็นศูนย์หยัง เอ้า
เนาะ
บ่
บ่ ธูปบ่ดนใด
สิเบิดล่ะ สิเบิดล่ะ ไม่สิเบิดล่ะ
ซื้อมาใหม่
เราบ่เห็น
เลขสี่อีหลี ตั้งแต่เลขสี่ได้นั่นแม่นบ่
ใหม่สุดบาดนี้
เราบ่เห็น เราให้บ่เห็น
014 ไป โค้งสุดท้าย
จังซั่น
ฮะ
ตัวที่สองบ่แม่นเลขศูนย์อีกวะ
นั่นติล่ะ
บ่แม่น 004 บ่
เอาละครับ โค้งสุดท้ายจริงๆ ครับ
เลขศูนย์นี่น่ะ
ได้แค่ 04 เท่านั้นละ
เออ
คัน
บ่แม่น
แนมตามธูปนี่ก็สิเป็น 014 แต่ว่าไม่ชัดเจน ชัดที่สุดก็คือเลข 4 เลข 4 ตัวเดียวก็ 4004 เท่านั้นตัว โค้งสุดท้าย เม็ดเดียวคอรอ
บางเทื่อก็ 004 เนาะ นี่เลขศูนย์ที่สองนะ
เอาละครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ผมเห็นเท่านี้แหละครับ
เนาะ
โค้งสุดท้ายครับ ป๊าด วิญญาณของพ่อใหญ่บุญศรีเนาะครับเนาะ อ่ะ สามสิเข้าได้ ซึ่งตอนสิงร่างลุงรวยนี่ อื้อหือ ครับ เพิ่นว่าสู้เขาบ่ได้ทั้งฮ้องทั้งไห้ แนมบ่เห็นครับ เพิ่นก็ให้เป็นเลขธูปนะครับเนาะ เลขธูปก็ยังสู้เขาบ่ได้อีก แต่ว่าก็ยังเห็นครับ เห็น แล้วก็ชัดเจนตัวเดียวคือเลข 4 ถ้าเป็นเช่นนี้ก็คงจะเป็น 40 นะครับเนาะ เป็น 40 แต่สามตัวที่ผมลองพิจารณาดู ตัวแรกน่าจะเป็นเลข 9 ตัวที่สองน่าจะเป็นเลข 0 อาจจะเป็น 904 ครับ 904 นะครับเนาะ เม็ดเดียวจริงๆ ครับ สรุปนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 16 เดือนสิงหาปี 68 ครับ ตั้งแต่ที่ลุงรวยเฮ็ดพิธีขอกับวิญญาณของพ่อบุญศรีครับ เอาแต่โค้งแรกเลยครับ โค้งแรกก็คือ 215 นะครับเนาะ 215 แล้วมาโค้งที่สองก็คือ 768 โค้งสุดท้ายครับ เอาเป็นแค่ 0440 ครับเนาะ เห็นเท่านี้ดีครับ เห็นเท่านี้จริงๆ 0 ชัดเจน 4 ชัดเจน อ่ะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมเห็นก็ให้แคปหน้าจอไว้นะครับเนาะ ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ เลขสามตัวมี 5 เอ้ย 215 และ 768 เลขสองตัวก็คือ 04 นะครับเนาะ 04 หรือว่า 40 ไอ้เลขสามตัวครับ ที่พี่ตาเด่นเป็น 1551 หรือว่า 12 เนาะ 21 อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ เอาละ โค้งสุดท้ายนี่ครับ มื้อนี้ผมก็ขออวยพรนะครับเนาะ ให้ท่านผู้ชม ลุงรวย FC ให้เพิ่นมีโชคเนาะ
ขอให้เพิ่นมีโชค
ครับ
ทั่วหน้าทั่วตากันทุกผู้ทุกคน ให้เพิ่นมีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ บ่ขาดมือ ให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อ FC เอ้ย
ครับ
สาธุ
ครับ วันนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ พร้อมกับลุงรวย และก็ชาวบ้านครับ ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ